สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นางคิมเบอร์ลี่ ซิทเทิลผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองสหรัฐประกาศลาออกจากตำแหน่งแล้วหลังยอมรับผลการสอบสวนที่ว่าหน่วยงานของเธอนั้นบกพร่องในภารกิจรักษาความปลอดภัยจนเป็นเหตุให้โดนัลด์ทรัมป์ถูกลอบยิงโดยมือปืนในวัย ยี่สิบ ปีบนเวทีหาเสียงเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่เมืองบัตเลอร์รัฐเพนซิลเวเนียตามการรายงานระบุว่านางซิทเทิลเผชิญกับแรงกดดันและคำร้องเรียนให้ลาออกจากตำแหน่งมาอย่างต่อเนื่องหลังเกิดเหตุการณ์ขณะที่ทางฝั่งของนายโดนัลด์ทรัมป์ได้แสดงปฏิกิริยาต่อการลาออกของนางซิทเทิลบนโซเชียลมีเดียโดยกล่าวว่าฝ่ายบริหารของไบเดนและแฮร์ริสไม่ได้ปกป้องตนอย่างเหมาะสมและระบุว่าตนนั้นถูกบังคับให้ยอมเสี่ยงเพื่อประชาธิปไตยและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำเช่นนั้นทั้งนี้นางซิทเทิลปรากฏตัวต่อหน้าคณะกรรมการรัฐสภาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและกล่าวว่าการลอบสังหารทรัมป์เป็นความล้มเหลวในการปฏิบัติการที่สำคัญที่สุดของหน่วยสืบราชการลับในรอบหลายทศวรรษท่ามกลางเสียงจากคณะกรรมการจากพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครตที่ออกมาเรียกร้องให้นางซิทเทิลลาออกระหว่างการพิจารณาคดีนอกจากนี้ยังมีการรายงานว่าเธอนั้นได้สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายนิติบัญญัติจากทั้งสองขั้วการเมืองโดยการปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดแบบเจาะจงเกี่ยวกับการโจมตีดังกล่าวโดยใช้ข้อกล่าวอ้างว่าการสอบสวนนั้นยังไม่เสร็จสิ้นอีกด้วยอย่างไรก็ตามนางซิทเทิลทำงานในฐานะเจ้าหน้าที่หน่วยสืบราชการลับมาเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนลาออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อไปทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของบริษัทเป๊ปซี่โคในอเมริกาเหนือหลังจากนั้นเธอจึงได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองสหรัฐโดยนายโจไบเดนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า